เปรียวมึงทำอะไรผู้หญิงแบบนี้เอาไว้คู่เล่นๆก็พอแล้วถ้าเปรียวไม่พอใจอ่ะจะเลิกก็ได้นะอยากมีแฟนดีๆดัดนเจอแต่ผู้ชายหึงสวยก็แก่ง่ายไปไงเป็น,นี้เป็นไรอ้อนค่ะไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับอีกเปรียวพะมันไม่มีอะไรเลยที่สก,กอยอย่างแกจะอยู่เหนือฉันได้ หลอกเอาเงินแล้วยังไม่รู้สวยอีกอี่เปียวพี่ชื่นไม่อยอมไม่อยอมไปเก็บแอม,มกับผู้ชายดีกว่าจะตาไมไปดูก็ได้นะยีเปียวมบสความบ,บันเทิงที่ใช่เพื่อทุกเจนเอนจอยครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังภาคไทยครบทุกเรื่อง